สวัสดีค่ะ เจอกับใบเตยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คดวงของคุณนะคะ จากการเลือกการ์ดนะคะ วันนี้ใบเตยจะเปิดไพ่แค่1ใบค่ะ ให้คุณเลือกกองไพ่นะคะ มา1กองนะ เราจะไปดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในอีก7วันกันค่ะ ถ้าใครเปิดมาเจอแล้วนะคะ ลองตั้งจิตอธิษฐาน แล้วเลือกกองไพ่นะคะ ชัดไหม1นะคะ แล้วก็2 1 2นะคะ เลือกมา1กองนะคะ ที่ดึงดูดใจดึงดูดสายตา แล้วไปฟังคำทำนายของคุณกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณในอีก7วัน วันนี้เราจะเช็คแค่1ใบนะคะ ถ้าคุณเปิดมาเจอแล้ว ดวงนี้เป็นดวงของคุณค่ะ เราจะเริ่มที่กองที่1กันเลยนะคะ1ใบนะ จะอ่านได้หรือเปล่านะคะ ไปดูกัน คุณได้ไพ่ The Empress นะคะ โอ้โห ใครเลือกกองหนึ่งต้องบอกว่าเป็นสัญลักษณ์ของความอุดมสมบูรณ์ เป็นสัญลักษณ์ที่พูดถึงเรื่องของความมั่งคั่ง การกินดีอยู่ดีนะคะ มีความสุขสบายใจนะ หยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จ ใน7วันนี้ต้องบอกว่าจะมี ในลักษณะของดวงนารีอุปถัมภ์นะคะใครที่เป็นผู้ชายจะมีนารีมาอุปถัมภ์ ใครที่เป็นผู้หญิงเนี่ย คุณจะเป็นที่รักนะคะ ไปไหนก็จะมีแต่คนเมตตา นิยมชมชอบ และที่สำคัญเนี่ย จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าทำอะไรมันราบรื่นลงตัว มันโฟลว์ มันคล่อง มันเข้าที่เข้าทาง มันมีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาให้คุณได้ชุ่มฉ่ำหัวใจ เพราะฉะนั้น 7 วันนี้ไพ่1ใบ ตอบได้แบบดีงามมากนะคะ ได้ไพ่ที่ดีมากๆ ได้ The Empress ถ้าคุณรู้สึกว่าคลิปนี้คุณเจอแล้วคุณโชคดี คุณอยากให้คำทำนายนี้เป็นจริงนะคะ วันนี้พิมพ์ 555 นะคะ รับคำทำนายดีๆ ฝากกดหัวใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ทีนี้เราจะมาต่อที่กองที่2กันค่ะ ใครเลือกกองนี้นะคะ เราจะมาดูกันนะคะ เราจะหยิบไพ่แค่1ใบนะ เพื่อดูสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณใน7วันนี้นะคะ โอ้ คุณได้ไพ่อัศวินไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้นะคะก็จะพูดถึงเรื่องของความคล่องตัวนะคะ ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของการเงินนะคะ มีการเจริญเติบโตต้องบอกอย่างนี้นะ ก้าวหน้านะคะ บางท่านได้เดินทางในระยะอันใกล้นี้นะคะ ในระยะเวลาอันใกล้นี้เลย 7 วันนี้ได้เดินทางเกี่ยวกับงานนะคะ ใครที่ทำงานที่จะต้องเดินทางบ่อยๆนะคะ ไม่ค่อยได้อยู่กับที่ชีพจรลงเท้า ช่วงนี้จะเป็นดวงขาขึ้นนะคะ ก็คือไปทำอะไรมันราบรื่นลงตัวมันสำเร็จ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะคะ การเดินทางเนี่ยราบรื่นลงตัวแน่นอน แล้วก็ช่วงนี้การงานคล่องตัวไปติดต่อไปเจรจาไปคุยอะไรกับใครก็ ถือว่าได้รับคำตอบรับที่ดีนะคะ การเงินก็มาจากการที่เราไม่อยู่นิ่งไม่อยู่เฉยนะคะ ก็คือ action ไปหานะคะ ก็จะได้มาค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นใครที่เลือกกอง 2 ไพ่ก็ดีไม่แพ้กองที่ 1 เช่นกันนะคะ ถ้าคุณอยากรับคำทำนายดีๆ คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้ยโชคดีจังเลยนะคะ พิมพ์รับคำทำนายดีๆได้นะคะ ด้วยการพิมพ์ 777 นะคะ วันนี้ขอให้คุณโชคดีฝากกดใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย